Outward Mindset คือวิธีการมองโลกแบบไม่เข้าข้างตัวเอง แต่พยายามทำความเข้าใจในความต้องการและความท้าทายของผู้อื่นด้วยเช่นกัน
เราเคยมีลูกค้านะคะที่มีทีมขายก่อนที่จะเรียน Outward Mindset มาทีมขายตรงนี้เป็นทีมขายที่เวลากลับเข้ามาในบริษัท จะมีคำอธิบายคำชี้แจงให้กับบริษัทเยอะว่าทำไมถึงไม่สามารถจะขายได้ แต่หลังจากที่ทีมนี้ได้เข้ามาเรียน Outward Mindset แล้ว แม้กระทั่งจะเจอสถานการณ์ยากลำบาก อย่างเมื่อปีที่แล้วที่เกิดโควิดขึ้น ทีมนี้จะกลับเข้ามาและพูดคุยกับในบริษัทถึงแนวทางการแก้ไขข้อเสนอแนะ และรวมถึงวิธีการที่จะทำให้ถึงเป้าหมายได้ค่ะ
ได้ผลลัพธ์เยอะมากๆเลยนะครับ ฟังอย่างนี้แล้วถ้าสนใจเกี่ยวกับ Outward Mindset ติดต่อมาที่ SEAC นะครับ
SEAC นะคะ
พูดคุยกับเราเพิ่มเติมได้ที่ 02 028 9759 หรือ info@seasiacenter.com